สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆคน และสบายดีครับ พ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาว มาพบมาพ้อกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์มาเจอกันที่เพจน้ำปลาร้า กรพาจวดนะครับแซ่บทุกครัวนัวทุกคำ นะครับประจำวันศุกร์ที่ยี่สิบหก กันยายนหกแปดนะครับ ตัวทั้งสี่ตัวเลยนะ ผมได้รูดครับได้ห้าบาทโอ้ก็ดีใจพี่น้องเขาให้ได้ตังค์นะครับเพราะนั้นเรา เป็น นักลงทุนเป็นนักธุรกิจจะเป็นนักเล่นถ้านักเล่นเนี่ยมันก็ได้เล่นแต่บ่ได้ตังค์ คนเล่นเนี่ยเขาได้เล่นก็มีความสุขไม่ได้ตังค์เราต้องคิดว่าเรามาหาเงิน พวกหาเงินเขาทำแบบไหนจะไม่เสียทุน เขาก็เล่นหน้ากว้างๆเดี๋ยวพี่น้องเล่นหน้ากว้างๆนะบางคนก็บอกว่ารูดคืออีหยังก็ว่าสิบเก้าประตูบนสิบเก้าประตูล่างเลขของเราเนี่ยมาหลักหน่วยแล้วก็ได้มาหลักสิบแล้วก็ได้มาบนมาล่างก็ได้มันจะกลับให้อันแบบนี้มันได้ถ้ามาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยมัน ก็ได้สองต่อสองเด้งนะมันมันมีโอกาสสูงกว่านะครับ คุณพยาวได้รูดหนึ่งบาท ได้สิบบาทนั่นเห็นบ่คนเหรียญบาทหนึ่งได้สิบบาท <laughs> เออ ถ้ารูดห้าบาทได้ห้าร้อย ลงทุนไปเท่าไหร่ร้อยเก้าสิบเนี่ยเนาะห้าบาทเนาะ อ่ะ วันนี้นะครับให้ไปตัวนี้เดี๋ยวเฝ้าไปจัดเด้อพี่น้องให้มันในห้องแนวทางเพิ่นจัดก่อนนะบ่ นะอาจารย์ให้แปดนะครับวิ่งรูดแปดเน้นที่แปดห้าแปดหก นะครับแปดห้าห้าแปดแปดหกหกแปดนะครับสามตัวชุดเดียว ห้าแปดหก ฟัง ห้าแปดหกมากหลายก็คือแปดหกเพราะมันกอดข้อกันมานะถ้ามันกอดกันมาอย่างนี้ส่วนมากจะมาตัวเน้นเนี่ย นะ นะครับมันจะไม่มาตัวรูดแต่แต่ตัวรูดแล้วมาเรามาหนักกว่าเพื่อนแล้วพี่น้องก็คือ เพิ่มเงินเข้าไปอีกคือแปดห้าแปดหกเนี่ยแหละแปดห้าแปดหก อันนี้คือลาวพัฒนาพี่น้องสปป.ลาว ประมาณสองทุ่ม ยี่สิบ เศษๆนะครับก็จะทราบผล เนี่ยหวยลาวพัฒนา โอเคเนาะใครไม่ทันบ้าง ทัน นะครับทันเนาะ ต่อไปนะครับเรามาพูดถึงรัฐบาลน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะวันที่ยี่สิบหกเดือนนี้มันมี สามสิบวันนะครับสามสิบวัน นะว่ามีโอกาสได้ให้อีกก็จะให้ ฟังจากปากเอาตัวที่เป็นสูตรล่างนะ ตัวอาจารย์ให้เด่นตัวไหนอ่ะใครเห็นชุดเต็มแล้วในน่าจะโลกโซเชียลน่าจะเห็นหมดแล้วล่ะเพราะในกลุ่ม หวยใบฟ้าก็ลงให้ทั้ง ออมสินทั้งชุดเต็ม ในห้องแนวทางห้องไลน์ห้อง วี ไอ พี ก็ลงให้แล้วล่ะนอกจาก บางคนที่เข้าไปใหม่ก็อาจจะรอเพราะไม่เห็นนะเพราะอาจารย์ลงให้แล้วลงเลยนะจะมา ให้ก่อนหวยออก ช่วงเช้าอยู่สองวันเพราะว่าเราปักไว้ในในโน้ตแล้วพี่น้องมันสิอยู่ในโน้ต เดี๋ยวสิมาย้ำอีกช่วงเช้านะอาจจะมีเลขธูปหรือเลข อะไรที่ ตัวเองได้มา เนี่ย นะเลขวงนอกวงในที่ตัวตัวเองได้มาแล้วตัวเองเล่นอะไรก็จะให้สมาชิกเพราะนั้นอยู่ในห้องก็จะได้เปรียบแบบนี้ เห็นแล้วคุณสมัยเห็นแล้วเนาะอ่ะเห็นแล้วเอาตัวเด่นอาจารย์ให้เป็นตัวไหนนะครับใครจำได้งวดที่แล้วอาจารย์ให้สี่เนาะ อืม ฟันที่สี่นะครับออก หกสี่หกบนนะ ล่างห้าแปดนะงวดเมื่อกี้อาจารย์ได้สองเด้งเนี่ยเพราะว่า จัดงานวันเกิดตัวเองนะ <laughs> อ่าก็บอกทุกคนในงานเนี่ยครบรอบห้าสิบแปดปีอืม นะครับก็มาเต็มๆนะ ส่วนสี่เนี่ยก็วิ่งลูดเอาตะเขา จับทีแรกแล้วก็ซื้อไว้ นะซื้อเกี่ยวกับตัวของและมันมาชนกับเลข เด่นของตัวเองแล้วก็ไปจุดธูป ขอแม่ฮันนี่เนาะเนี่ยมีโอกาสไปส่ง น้ำปลาร้านะครับให้กับตัวแทนจังหวัดอุบลขากลับก็เลยแวะ ก็ได้สี่เกตอาจารย์ก็เลยเออมันได้หลักสี่เหมือนกันก็เลย บวกหนึ่งลบหนึ่งทั้งสี่ นะว่าเราบวกหนึ่งลบหนึ่งก็เป็นสี่แปด กับสี่หก ยันสี่เกตเออสี่เกตก็เป็นเลขเราอยู่แล้วสี่แปดก็เป็นเลขเราหลักสี่แต่ว่าสี่หกในตัวเจาะของอาจารย์ไม่มีก็เลยมา บวกหนึ่งลบหนึ่งอาจารย์คิดแบบนี้มันก็ ซื้อท่อกันนะครับ มันก็มาเต็มเต็มเนาะเออ นะครับเพราะนั้นอาจารย์ให้เด่น สี่เนาะงวดที่แล้ว แล้วงวดนี้นะ ส่วนมากมันเป็นบนในงวดนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์บอกอีกทีหนึ่งนะ วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ ฟันไปที่หก มันออกวันพุธบ่พี่น้อง อืม ออกวันพุธ นะครับอืมออกวันพุธเด้อ <laughs> อ่าหกนะครับ ส่วนชุดเต็มเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าอันนี้ คือเราฟันตัวว่าตัวมันมานะแต่มันมาบนตลอดแต่ชุดล่างเดี๋ยวอาจารย์จะบอกทีหลังนะมันจะไม่เกี่ยวกับหกหรือจะเล่นหกก็ได้ นะครับคือตัวนี้ ที่ขยายเอาไปใส่ละ มันถูกคอมเมนต์บัง นะครับสังเกตนะเลขเลขท้ายเลขสามตัวเนี่ยอาจารย์เน้นไปที่ หกสามหกห้าหกเจ็ด หกสามหกห้าหกเจ็ด แต่ตัวเจาะก็เล่นทุกตัวนะ มันสิข้ามอยู่บ่ถ้าข้ามก็คือสี่เนาะ <laughs> งานบ่พี่น้องถ้าข้ามก็ต้องเป็นหกสี่ บ่ข้ามดอก คิดว่าเพราะมันออกไปแล้วสี่หก เออ ตามนี้ เป็นบนนะส่วนมากตัวเด่นตัวนี้ให้แต่บนแต่ว่าก็มีโอกาสเป็นล่างได้แต่น้อย แท้ล่างนะคือตัวไหนใครจะเอาล่างถ้าซื้อลอตเตอรี่หาซื้อลอตเตอรี่ฟังเด้อพี่น้องเวลาไปซื้อลอตเตอรี่นี่ ที่เขาถูกก็คือล่างเนี่ยกับที่เขาหมุนเลขท้าย ด้านหน้านะไม่มีผู้ใดไปหาซื้อหรอกมันเป็นผลพลอยได้อาจารย์ก็ถูกตลอดนะเลข รางวัลที่หนึ่งแต่ไม่ได้ตังค์เมื่อกี้ก็ซื้อสี่หกเยอะก็ไม่ได้ แต่ทีนี้ก็เลยมาต้องคิดว่าหาซื้อล่างใครอยากได้เลขล่างของอาจารย์นะครับเดี๋ยวยังไม่ได้ให้ที่ไหนได้จะบอกนะครับล่างที่ซื้อลอตเตอรี่เนาะ อาจารย์จะซื้ออยู่สามหาง ล่างเด้อพี่น้องล่าง ใครจะเอาล่าง เรียกยังล่ะ ล่างตัวนี้ไหม ก็อาจารย์บ่บอกผู้ใดได้ <laughs> ก็จะเล่นให้แต่พอสี่เท่านั้นอาจารย์เล่นอยู่สามหาง อันนี้ไม่เกี่ยวกับหกเด้อ เพราะส่วนมากอาจารย์เอาจะไปทำชุดใบฟ้าแต่ใบฟ้าไม่ทำก็จะให้เวลาพูดนี่แหละ ซื้อหนักด้วยล่างเฮาเฮาต้องเอาล่าง ซื้อบนเนี่ยมันบ่ได้ตังค์ หลักหน่วย หลักหน่วยใครจะเอาหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับก็มี จับใส่เอาเด้อหลักหน่วย อยู่สามตัวอาจารย์จับใส่ทุกตัว โอ้ย หลักหน่วยมีสามตัว จับสิหมด จะบอกตุ้มูแท้ซื้อว่าหลักก็สิว่าอีก <laughs> อ่ะ จัดมาแล้วหางละสิบใบ นี่เกี่ยวกับหกนะครับหกมันเป็นบน เก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่จุดละสิบใบ อ๋อเขาเหรียญเนี่ยมันถูกจุด รางวัลที่หนึ่งมันเขาว่าให้ตังค์เขาว่าถูกหกตัวอาจารย์ผิดหลักแสนตัวเดียวเท่านั้น <laughs> ว่าได้ตังค์ นั่นเขาถึงไปเล่นใต้ดินใต้นั่นกันเพราะเขาไม่ให้นี่นะพี่น้อง มันเป็นผลเสีย นะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยพ่อได้นะ เราภาวนาไม่ได้ออกลางมันจังสิได้ตังค์จังได้นะครับอาจารย์เล่น ตัวนี้ถามว่าไอ้ตัวบนที่หลักหกซื้อไหมซื้อเพื่อน นะล่างมาบนบนมาล่างได้เหมือนกันแต่ว่าโอกาสมันน้อยกว่าเพราะว่ามันส่วนมากจากสถิติ มันมาบนตลอดนะของอาจารย์จะมาบนตลอดนอกจากมาบนล่างถ้ามามันจะมาทั้งบนทั้งล่างถ้ามาตัวเดียวนี่หมายความว่ามาหกอย่างนี้ก็เป็นบนเลย นะครับถ้าล่างหกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ หลักหกอาจารย์ก็เล่นดิ อาจารย์เน้นอะไรหก หกสามหกห้าหกเจ็ดเนาะ ให้ไปห้าหางนะก็เล่นหมดแหละพี่น้อง จะจะเล่นน้อยหน่อยกันไว้นะเห็นไหม หกสามหกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้า จุดละห้าใบ แต่ว่าอันล่างเขาเขาสิซื้อหลายกว่า ประมาณนี้เด้อรอรับตังค์สิได้เฮ็ด ก็แล้วแต่ผู้ใดมักตัวใดก็ซื้อนำนะบ่มักก็ผ่าน นะครับ ไม่มีผู้ใดฮู้นะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น นะ สถิติก็ตามที่ฮู้กันนะเลขวิ่งมันก็ได้ก็มาตลอดนะนอกจากว่าเราจับ หลักหน่วยใส่ผิดเท่านั้นนะครับหรือเราตัดทิ้งออกเท่านั้นนะพี่น้อง นะส่วนมากก็ไปหลงเขาไอ้เลข เราเรียกว่าอะไรเลขดับเลขเดือบนะ <laughs> นะทำให้เรา ไม่มั่นใจนะเป็นหลงตัดแต่นี่ความเป็นจริงเนี่ยมันไม่มีเลขดับในกองฉลาก นะเขาก็ใส่ลูกทุกลูกนะจากศูนย์ถึงเก้านั่นแหละ นะพี่น้องก็พิจารณาเอาดีกว่า เอาไปขูดต้นไม้เนาะอันนี้จากสถิติไม่งั้น นะ คำว่ากรกาฬสินธุ์เนี่ยมันก็นะรู้จักมาสิบกว่าปีจะยี่สิบปีแล้วนะครับมันก็มันก็ได้ลักษณะนี้แหละนะครับเพราะนั้นก็ฝากนะ ประมาณนี้นะพี่น้องเอาไป นั่นกันเล่าได้แล้วเออเหลืออีกอันหนึ่งนะครับ ออมสินนะนะใครเอาออมสินมั่งนะออมสินนะครับเดี๋ยว หน้าเพจอาจจะไปลงในเพจ ออกก่อนพลังเลขนำโชคก่อนหวยออกหนึ่งวันเด้อเพราะว่า สิบ่ได้ไปลงในนั้น นะส่วนมากก็มาไลฟ์ในเพจน้ำปลาร้า นะเพราะว่าเพจนั้นมันเป็นเพจติดแดงนะครับถ้ามัน ถูก ระงับการใช้งานก็ให้มันระงับไปนะครับก็บ่ได้เสียดายแต่ถึงคนติดตามอยู่ แปดหมื่น เก้าหมื่น ก็ไม่ได้ว่านะครับ <laughs> ขอจะมาปิดเพจบริษัทนะ นะครับ